ป้ากับป๊าก็แบบหันหน้าแบบฮะถ้าวันเนี้ยออดิชั่นไม่ผ่านจะเสียใจไหมหูใจแป้วมาก ประสบการณ์การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของเมย์ตอนนั้นน่ะเมย์อยู่วงโยธวาทิตของโรงเรียนแหละเพราะว่าเมย์เล่นดนตรีตั้งแต่ตอนป สี่ ป หก เนี่ยเมย์จำได้ว่ามันมีหนังเรื่องหนึ่งชื่อเรื่อง Season Change ตอนนั้นเมย์นั่งกินข้าวกับป๊ากับม้าเมย์ชี้ไปตรงทีวีแล้วบอกป๊ากับม้าว่าสักวันน่ะเมย์จะเข้าไปนั่งตรงที่ตรงนั้นให้ได้ป๊ากับม้าก็แบบหันหน้าแบบฮะดูแบบ big dream มากแต่เมย์ก็เชื่อตัวเองมาตลอดเลยนะ เมย์ทำได้ ตอนเด็กเมย์ก็ซ้อมซ้อมซ้อม จนถึงช่วงป หก เนี่ยแหละ มันมีโอกาสของวงออเคสตราประเทศไทย ชื่อวงไทยยุทธออเคสตรา แล้วตอนนั้นนะเมย์ก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครวงนี้ไป ช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงมรสุมเล็กๆของเด็กคนหนึ่ง เพราะว่าเมย์จำได้ว่าเมย์ต้องเอาเวลาที่ไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยเอามาซ้อมเพื่อที่จะออดิชั่นเข้าวงไทยยุทธออเคสตราให้ได้ ช่วงนั้นก็เลยห่างหายจากเพื่อนจนเพื่อนแบบเริ่ม anti แหละว่าไอ้นี่ไม่อยู่ในกลุ่มฉันแล้ว ก็ไม่ค่อยมีใครสุงสิงกับเมย์เท่าไหร่ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงแบบ to be alone มากๆ ก็คืออยู่คนเดียว ตอนวันออดิชั่นจะหันหลังกลับเลยด้วยซ้ำเพราะว่าโอ้โหเห็นแต่คนเก่งๆ แต่ใจหนึ่งอ่ะมันก็คิดว่าฉันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะฉันต้องก้าวต่อเว้ยเมย์ก็ไปออดิชั่นกับอาจารย์คนนึงซึ่งพอหลังจากที่เล่นเสร็จอาจารย์ก็ได้ถามว่าถ้าวันนี้ออดิชั่นไม่ผ่านจะเสียใจไหมเมย์ก็บอกเขาไปตามตรงเลยนะว่าเมย์อะเสียใจแต่เมย์คงเสียใจมากกว่าที่วันนี้เมย์ไม่ได้มายืนอยู่ที่ตรงนี้ในห้องอาจจะดูแบบเออกล้าชนเว้ยพอแบบออกจากห้องออดิชั่นไปอ่ะหูใจแป้วมากใจแป้วแบบเออไม่เป็นไรคือแบบปลอบใจตัวเองนะว่าแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดอย่างนั้นคือไม่ผ่านแน่นอนเขาประกาศผลเมย์นี่แบบไม่ฟังเลยนะพอรู้ละว่าตัวเองจะต้องไม่ติดแน่ๆเลยตั้งแต่ได้ยินประโยคนั้นผลสุดท้ายนะคะเฮ้ยติดเว้ยโหดีใจมากอะแล้วมันเป็นครั้งแรกในชีวิตเมย์เลยที่เมย์รู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วมันเปลี่ยน mindset ของเมย์เลยว่าไม่ว่าเมย์จะฝันอะไรหรือว่าอยากทำอะไรอะ เราสามารถที่จะทำได้หมดเพียงแค่เราเชื่อคนเนี้ยแค่เราเชื่อตัวเองเลยมันก็คือประสบการณ์เล็กๆของเด็กประถมหกคนนึง